Suzuki มอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็ม รับงาน Motor Expo 2025 เป็นเจ้าของ All New SuzukiFronx วันนี้ รับโปรแกรมบำรุงรักษา SuzukiFronxMaintenancePackage นานถึง 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมรับดอกเบี้ย 1.99%สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะครับ แสดงความยินดีกับแฟนบอลนอร์เวย์ด้วยนะครับ ก็ทำได้สำเร็จแล้วก็ชนะ 8 นัดรวดนะครับ โอ้โห เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ทำผลงานชนะ 100% ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนยุโรปนะครับ ซึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้ทีมที่ 31 กับ 32 ไปเล่นฟุตบอลโลกในปีหน้านะครับ ก็คือโปรตุเกสแล้วก็นอร์เวย์นี่แหละนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มี ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็โครเอเชียที่ตามเข้าไปเป็นทีมที่ 29 กับ 30 นะฮะ ตอนนี้ 32 ทีมแล้วนะ เดี๋ยวก็จะได้เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็พูดถึงนอร์เวย์หน่อยนะครับ ใครเป็นแฟนบอลนอร์เวย์บ้างในยุคปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีเพิ่มขึ้น อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ด้วยนักเตะอย่างเออร์ลิงฮาลันด์นะครับ หรือว่าอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนะ จริงๆก็ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคทองของฟุตบอลนอร์เวย์เลยก็ว่าได้นะครับ รอมา 28 ปีนะครับ คือปีนี้เป็นปีที่ 27 นะครับ แต่ว่าปีหน้าฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยคือปีที่ 28 นอร์เวย์เนี่ยไปฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดคือปี 1998 นะครับที่ฝรั่งเศส รอมา 28 ปีทำได้สำเร็จจริงๆนะครับ ก็ในเกมล่าสุดบุกไปเยือน อิตาลีที่ซานซิโร่ในเมืองมิลานเนี่ย ก็คือสามารถแพ้ได้แบบ 7 ลูก 8 ลูกอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็ปรากฏว่าครึ่งแรกเนี่ยตามหลัง 0-1 แต่ครึ่งหลังก็มารัว 4 ประตูเลย ก็แซงยำใหญ่อิตาลี 4-1 ถึงซานซีโร่เลยนะ ถ้าเกิดว่า 2 เกม ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคราวนี้ นอร์เวย์เนี่ย กดอิตาลีไป 7 ลูกนะครับ เกมแรกที่เล่นในบ้านเนี่ยชนะ 3-0 แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาบุกไปชนะ 4-1 นะฮะ ประตู 2-1 ของนอร์เวย์เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ซานซีโร่เนี่ยประตูแซงนำนะ คือบอกถึงความเป็นฟุตบอลนอร์เวย์เวลานี้เลย คือ นักเตะมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดี กล้าเล่น กล้าลุย กล้าตัดสินใจ เก่งพอที่จะแบบเอาชนะคู่ต่อสู้แบบตัวต่อตัว แล้วก็อาวุธสุดท้ายคือเออร์ลิงฮาลันด์เนี่ยฟุตบอลนอร์เวย์แบบนี้เลยอันโตนิโอนูซ่านี่โยกหลอกกองหลังของอิตาลีทางฝั่งปีกซ้ายนะครับ โดนขวางอยู่ 2 คนดึงจังหวะหลอกแล้วก็จ่ายบอลมาให้ออสการ์บ๊อบออสการ์บ๊อบก็เจอตัวตัวก็กระชากไปถึงเส้นหลังแล้วเปิดได้ แล้วพอเปิดมาฮาลันอยู่ตรงนั้น เอี้ยวตัววอลเล่ตูมเดียวเข้าไปเลยนะครับ คือ ฟุตบอลนอร์เวย์เวลานี้ห้าวสดนะครับ แล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีมาก แล้วก็มีอาวุธหนักอย่างเฮอร์ลิงฮาลัน ฮาลันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคราวนี้8 นัดนะครับเขายิงทุกเกมนะครับ เจออิตาลี 2 นัดเหย้าเยือนก็ยิง เจออิสราเอลนะครับ 2 นัดเหย้าเยือนก็ยิง มอลโดวา2นัดเหย้าเยือนก็ยิง เอสโตเนีย 2 เกมเหย้าเยือนก็ยิง ยิง 8 เกมติดต่อกันใน รอบคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะพูดถึงฮาลันอีกทีหนึ่งนะครับ 8 นัด 16 ประตู เฉลี่ยนัดละ 2 ประตูนี่คือคัดบอลโลกนะ นี่คือสถิติที่แบบโหดร้ายมากๆอำมหิตสุดๆ เออร์ลิงฮาลันนะครับ ฟุตบอลนอร์เวย์เนี่ย ไปฟุตบอลโลกแค่ 3 ครั้งนะ แล้วก็ไปฟุตบอลยูโรหรือว่าชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเนี่ยแค่ครั้งเดียวนะครับ ยุคทองของพวกเขาก็คือช่วง ทศวรรษ 1990 นะแล้วก็ต่อเนื่องต้น 2000 นิดเดียวนะครับ3ครั้งในฟุตบอลโลกของนอร์เวย์เนี่ยครั้งแรกสุดเลยคือปี 1938 คือฟุตบอลโลกครั้งที่ 3 นะครับ ซึ่งคราวนั้น พวกเขาก็เตะรอบคัดเลือกมันเตะแค่ 2 นัดเหย้าเยือนกับไอร์แลนด์เวลานั้นเลยนะ มันหลายปีแล้วจะ100 ปีแล้วนะครับ ก็ชนะ 3-2 แล้วก็เสมอ 3-3 ก็เข้ารอบสุดท้าย รอบสุดท้ายเนี่ยเจอแชมป์เก่าอิตาลีนะครับ ตอนนั้นยังเตะแบบน็อกเอาท์อยู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ก็แพ้อิตาลีไปในการต่อเวลาพิเศษนะครับ 1-2 นั่นคือยุคอดีตแล้ว แล้วก็อีก 2 สมัยต่อมาคือปี 94 กับปี 98 นั่นคือยุคทองยุคแรกของฟุตบอลนอร์เวย์เลยนะครับ ปี 94 เนี่ยรอบคัดเลือกก็ได้เป็นแชมป์กลุ่มนะ แชมป์กลุ่มชนะ 7 เกมเสมอ 2 แพ้เกมเดียว แล้วกลุ่มของนอร์เวย์เวลานั้นเนี่ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังจำกันได้นะ พวกเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกับ ฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์ครับ อังกฤษ เนี่ย คือไม่มีใครคิดว่า นอร์เวย์จะเข้ารอบอะอยู่กับฮอลแลนด์กับอังกฤษเนี่ย ก็ปรากฏว่านอร์เวย์ไม่เพียงเข้ารอบนะในเวลานั้นเนี่ยยังเป็นแชมป์กลุ่มด้วยในรอบคัดเลือก ดีดฮอลแลนด์ไปเป็นที่2นะก็เข้ารอบไปด้วยกันอังกฤษตกรอบนะตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคราวนั้นนะครับ ในกลุ่มยังมีโปแลนด์มีตุรกีแล้วก็ซานมาริโน ก็เจอฮอลแลนด์เจออังกฤษ 2 นัดเหย้าเยือนเนี่ยได้ 4 คะแนนนะชนะในบ้านแล้วก็ไปเสมอเกมเยือน แล้วพวกเขาแพ้เกมเดียวตอนนั้นคือแพ้ตุรกีแค่นั้นเอง ก็ว่าเวลานั้นเนี่ยรอไปฟุตบอลโลกมา 56 ปี นอร์เวย์ทำได้สำเร็จ ในยุคนั้นคือเอกิลโอเซนนะซึ่งก็เป็นยอดกุนซือ แต่ในรอบสุดท้ายปี 94 เนี่ยตกรอบแรกนะตกรอบแรกแบบที่ คะแนนเท่ากันหมดทั้ง 4 ทีมเม็กซิโกไอร์แลนด์อิตาลีแล้วก็นอร์เวย์ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่านอร์เวย์ตกรอบด้วยประตูได้ที่น้อยที่สุดได้ 1 เสีย 1 นะครับ ก็ 3 เกมของพวกเขาคือชนะเม็กซิโก 1-0 แพ้อิตาลี 1-0 แล้วก็เสมอไอร์แลนด์ 0-0 นะครับ ก็ในทีมชุดนั้นน่ะเอกิลโอเซนคุมทีมนะครับ ผู้รักษาประตูก็เอริกทอสเวตกองหลังกุน่าฮัลเล่ลูเน่บริเซต ลูเน่บลัสเซตนะครับสติ๊กอิงเก้บิยอนบี้แดนเอ็กเกนเฮนนิงเบิร์กนะกองกลางก็เอริกมิกลันนะครับออยวิลลีออนฮาเซนเคทิวเล็กดาว ลาสโบฮีเนนกองหน้าก็โชซินโฟยานอาเก้ฟอร์ทอปนะชื่อก็น่าจะคุ้นๆอยู่บ้าง นะครับแล้วก็แน่นอนครับอัลฟอิงเก้ฮาลัน กองกลางวัย 22 ปีจาก Nottingham Forest นะครับก็อยู่ในทีมชุดนั้นด้วย ลงเล่นในเกมเจอเม็กซิโกกับอิตาลี แล้วก็ในเวลานี้ก็ลูกชายของเขาครับเออร์ลิงฮาลันคือซูเปอร์สตาร์นะครับ ตอนนั้นสตาเลโซบาเคนยังไม่มานะติดธงครั้งแรกเนี่ยอุ่นเครื่องเดือนมีนาคมปี 94 เตรียมทีมไปบอลโลกครั้งนั้นแหละแต่ว่าไม่ติดสตาเลโซบาเคนคือใครเขาก็คือโค้ชทีมชาตินอร์เวย์คนปัจจุบันนี่แหละนะครับที่พานอร์เวย์ไปฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นอร์เวย์ก็ไปฟุตบอลโลกอีกสมัยหนึ่งติดต่อกันเลยครับปี 98 นะครับ ปี 98 เนี่ยรอบคัดเลือกสบายๆนะอยู่กับฮังการีฟินแลนด์สวิตเซอร์แลนด์อาเซอร์ไบจานก็ 4 ปีก่อนอยู่กับฮอลแลนด์กับอังกฤษยังเป็นที่ 1 ของกลุ่มมาแล้วอ่ะ เพราะนั้นก็ไม่มีปัญหา 8 นัดชนะ 6 เสมอ 2 ไม่แพ้ใคร ก็ไปฟุตบอลโลกเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน นะก่อนที่จะรอยาวมา 28 ปีนะจนถึงคราวเนี้ย คราวนั้นเนี่ยรอบ 16 เข้าไปถึงรอบ 16 ทีมนะครับ ก็ไปแพ้อิตาลีด้วยประตูของคริสเตียนวิเอลี่นะครับ ในรอบแรกเนี่ยอยู่ในกลุ่ม A อยู่กับ บราซิล สกอตแลนด์แล้วก็โมร็อกโก นะซึ่ง 2 เกมแรกเนี่ยเสมอโมร็อกโก 2-2 เสมอสกอตแลนด์ 1-1 นัดสุดท้ายต้องเจอบราซิลที่เขาชนะรวดมานะครับแล้วก็เป็นแชมป์เก่าด้วยบราซิลมีโรนัลโด R9 แบบนี้ นะครับในเกมสุดท้ายเนี่ยโมร็อกโกเขาถล่มสกอตแลนด์ไป 3-0 น่าจะได้เข้ารอบแล้วล่ะ ปรากฏว่านอร์เวย์ชนะบราซิลได้นะครับนอร์เวย์นี่แซงชนะนะ 2-1 กลายเป็นว่านอร์เวย์เข้ารอบตามบราซิลไปเฉยเลยครับโมร็อกโกก็ตกรอบ ซึ่งในชุดนั้นเนี่ยเอกิลโอเซนก็ยังเป็นโค้ชประตูเนี่ย โฟเดโกดัสขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนเอริกทอสเวตแล้วทอสเวตไม่ได้ไปโทมัสไมล์มาเป็นมือ 2 กองหลังเนี่ย ที่ยังอยู่จากทีมชุด 4 ปีก่อนหน้าก็กุน่าฮัลเล่นะครับก็จากโอแดมในคราวนั้นก็มาเป็นอยู่กับลีดส์ยูไนเต็ดในคราวนี้ สติ๊กอิงเก้บิยอนบี้นะก็ยังอยู่กับลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะฮะ2สมัยแดนเอเกนจากบรอนบี้ก็มาเซลตาบีโก้นะเฮนนิงเบิร์กปี 94 เนี่ยอยู่แบ็กเบิร์นปี 98 บอลโลกเนี่ยเขาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละคนก็ขยับขยายเติบโตขึ้น แล้วในชุดปี 98 ก็ยังมีเพิ่มขึ้นมาลอนนี่ยอนเซนนะครับเวกาดเฮกเกม เอริกฮอฟตูนวีดาลิเซตพวกนี้ที่หลุดไปก็ลูเน่บรัสเซต โรเจอร์นิวเซนเนี่ยหลุดไปกองกลาง เอริกมิกลันก็จากทีมสตาร์ททีมเล็กๆเมื่อปี 94 เขาก็ไปทีมติดทีม 98 ในฐานะนักเตะของพานาธิไนกอสนะออยวิลลีออนฮาเซน จากโรเซนบอร์กปี 94 เนี่ยก็มาอยู่กับลิเวอร์พูลในบอลโลกปี 98 เคทิลเล็กดาวย้ายจากลีแอสก็ไปเป็นนักเตะของแฮร์ธ่าเบอร์ลินลีกใหญ่ขึ้น ก็มีเพิ่มเข้ามาคือสตาเล่โซบาเคนมาแล้วครับเทรนเนอร์ทีมชาตินอร์เวย์คนปัจจุบันกองกลางจาก AAB นะครับ มาติดทีมฟุตบอลโลกปี 98 นี่แหละสตาเล่โซบาเคน ที่หลุดไปก็ลาสโบฮีเนนนะครับ แล้วก็อัลฟิเก้ฮาลันคุณพ่อของเออร์ลิงก็หลุดไม่ได้ติดทีมชุดนี้นะ กองหน้า โชสตินโฟนี่ยังอยู่แล้วก็ทอเล่อังเดโฟติดเข้ามานะในปี 98 โฟนี่เขาเป็นตระกูลนักฟุตบอลเลยนะเรียกว่าพี่ชายน้องชายเนี่ยเป็นนักฟุตบอลทั้งนั้นเลย อย่างทอเล่อังเดโฟก็เป็นน้องชายของโชสตินโฟนะครับแล้วในทีมชุดนั้นก็ยังมีฮาวาร์ดโฟกองหน้าเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ตระกูลนี้นะครับโอเล่กุน่าโซชามาแล้วนะครับเอกิลออสเทนสตัดมาแล้วที่หลุดไปก็ยานอาเก้ฟอร์ทอปนะซิกุลัสเฟลพวกนี้ชื่อพวกนี้ แฟนบอลในยุคนั้นน่าจะยังจำกันได้นะครับสไตเลโซบัคเคนในวันนั้นเวลานั้นเนี่ยเล่น3เกมนะคือเล่น2เกมแรกกับโมร็อกโกแล้วก็สกอตแลนด์ เกมเจอบราซิลไม่ได้เล่นกลับมาเล่นอีกทีคือเกมเจออิตาลีในรอบ2รอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ ก็เท่ากับว่าโซบัคเคนเนี่ย เกมเดียวที่ชนะเนี่ยไม่ได้เล่นไอเกมที่เล่นเนี่ยไม่ชนะนะครับอ่ะตอนนั้นเนี่ยนอร์เวย์ยังไม่มียอนอาเน่ลีเซ่เอริกบัคเคยอนแคริวสเตฟานอีเวอร์เซนเนี่ยชื่อที่พูดมาเนี่ย ยกพวกมาติดในอีก2ปีต่อมาในศึกยูโร 2000 นะครับตอนนั้นยูโร 2000 ก็เอกิลโอเซนก็วางมือแล้วล่ะ นะก็คนที่เข้า มาคุมทีมต่อก็คือนิลส์โยฮันเซมนะฮะก็คุมทีมในยูโร 2000 ก็เนี่ยก็มีนักเตะเพิ่มเติมเข้ามาอันนี้เล่าให้ฟังก็น่าจะเป็นการรำลึกถึงความหลังอยู่เหมือนกันสำหรับแฟนบอลที่รู้จักนอร์เวย์นะครับ ยุคทองของนอร์เวย์ในเวลานั้นเนี่ยเอกิลโอเซนเป็นยอดโค้ชปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่นะโอเซนก็น่าจะดีใจมากๆที่ได้เห็นนอร์เวย์เนี่ยกลับไปเล่นฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับปัจจุบันเขาอายุ 83 ปีแล้วนะพาทีมไปฟุตบอลโลกปี 98 นั่นแหละนะครับแล้วก็นิวโยฮันเซนก็มาคุมทีมต่อทรัพยากรชุดเดิมเป็นหลักนะครับหลังจากที่ไปฟุตบอลโลกปี 98 เนี่ยนอร์เวย์ก็ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกอีกเลยจนคราวนี้นะครับแล้วก็ใช้โค้ช5 คน รวมไปถึงตัวของโอเซนเองด้วยที่กลับมานะครับ4 ปี 2009 ถึง 2013 ก็มีนิวโยฮันเซมอาจจะพาทีมไปยูโรแต่ว่าบอลโลกนี่ไม่ได้ไป อาเก้ฮาเรเดนะครับเอกิโอเซนอีกรอบหนึ่งเพอร์มาเตียสฮอกโม ลาสลาเกอร์บัก เข้ามาแต่ก็ไม่สามารถพาทีมไปฟุตบอลโลกหรือแม้กระทั่งยูโรหลังจากปี 2000 ได้เลยนะครับจนกระทั่งการมาถึงของสตาเลโซบัคเคนในปี 2020 นี่แหละนะครับก็ถือเป็นการเริ่มสร้างยุคทองอีกครั้งหนึ่งของนอร์เวย์ มีข้อสังเกตนิดนึงนะฟุตบอลโลก 3 ครั้งที่นอร์เวย์ผ่านมาเนี่ยนะครับปี 38 ปี 94 ปี 98 เนี่ย มีอิตาลีเข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลยปี 38 เนี่ยคือเจออิตาลีในรอบสุดท้ายนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้าย ปี 94 ก็เจออิตาลี ใน รอบแรกนะครับ เจออิตาลีในรอบแรกก็แพ้นะแพ้ 0-1 แล้วก็ปี 98 ก็เจออิตาลีในรอบ 16 ทีมสุดท้าย นะครับก็แพ้อีกนี่ถ้าว่าเจออิตาลี 3 ครั้งในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะแพ้หมดเลยคราวนี้ก็ชิงเจออิตาลีตั้งแต่รอบคัดเลือกไปเลยนะครับทีนี้ก็มาพูดถึงยุคทองของนอร์เวย์ยุค เนี้ยปัจจุบันในมือของสตาเลโซบัคเคนสตาเลโซบัคเคนก็เคย เป็น นักเตะทีมชาตินอร์เวย์มาได้รับโอกาสนะครับคุมทีมชาตินอร์เวย์เมื่อเดือนธันวาคมปี 2020 ได้รับแต่งตั้ง แล้วก็คุมทีมนัดแรกเนี่ยเดือนมีนาคมปี 2021 นะครับ ก็คุมทีมต่อจากลาสลาเกอร์บักที่ลาออกไปนะเกมแรกของเขาเนี่ย 24 มีนาคม 2021 เป็นเกมคัดบอลโลกปี 2022 นะไปเยือนก็ชนะ 3-0 แต่เนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับซาเลโซบัคเคนก็คุมทีมชาตินอร์เวย์เนี่ยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2022 ในฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือก ซึ่งตกรอบทั้ง 2 ครั้งนะฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับฮอลแลนด์ ตุรกี มอนเตเนโกร ลัตเวีย แล้วก็ยิบรอลตาร์นะครับ ก็เล่น 10 เกมชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ก็มีเกมที่แพ้ตุรกีในบ้านตัวเองก็เป็นเกมสำคัญตกรอบ พอมา ยูโร 2024 รอบคัดเลือกนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกับสเปน สกอตแลนด์ จอร์เจีย แล้วก็ไซปรัส ก็เป็นที่ 3 ของกลุ่มก็ไม่ได้ไปรอบสุดท้ายนะครับเตะ 8 นัดชนะ 3 แพ้ 3 แพ้สเปนไปกลับ แล้วเกมสำคัญก็คือแพ้สกอตแลนด์ในบ้านตัวเอง เนี่ยคัดบอลโลก 2022 แพ้ตุรกีคาบ้าน คัดยูโร 2024 แพ้สกอตแลนด์คาบ้าน ก็เป็นการเรียนรู้นะครับ แล้วก็พอมาฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคราวนี้ 2026 เนี่ย นอร์เวย์อยู่ในกลุ่มเดียวกับอิตาลี อิสราเอล เอสโตเนีย มอลโดวา คราวนี้นอร์เวย์ไม่ยอมพลาดนะครับ แล้วก็อยู่ในจุดที่เรียกว่า peak สุดๆ นักเตะหลายคนอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆ 8 นัดชนะรวดยิง 37 เสียแค่ 5 เจออิตาลี 2 นัดชนะ 3-0 ชนะ 4-1 เจออิสราเอล 2 นัดชนะ 5-0 ชนะ 4-2 เจอเอสโตเนีย 2 นัดชนะ 4-1 แล้วก็บุกชนะ 1-0 เจอมอลโดวา 2 เกมถล่ม 11-1 กับ 5-0 นะครับ ก็ตอนนี้โซบัคเคนทำทีมได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ win rate ของเขาหรือว่าสถิติชนะเนี่ยเกือบเกือบ 60% นะครับ คุมทีมนอร์เวย์ทั้งหมดเนี่ย 52 เกมชนะ 31 เสมอ 10 แพ้ 11 นะฮะ ก็เขาเริ่มปรับจูนมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2021 ที่คุมทีมเกมแรก ก็อย่างที่บอกครับก็มีสะดุดหกล้มเนี่ย ให้เห็น ก็นอกจากเกมแพ้ตุรกีเกมแพ้สกอตแลนด์เนี่ยก็ระหว่างทางเนี่ยก็ยังมีแพ้กรีซแพ้สโลวีเนีย แพ้เซอร์เบีย แพ้เช็ก แพ้เดนมาร์กนะครับ แล้วก็มีเกมที่แพ้ออสเตรีย 1-5 เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วในศึก UEFA Nations League เนี่ย ครั้งนั้นเนี่ยแพ้แล้วนักเตะต้องออกมาขอโทษเลยเออร์ลิงฮาลันก็ต้องออกมาขอโทษแฟนบอล และนั่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ เพราะเหมือนนอร์เวย์เนี่ยใช้เกมนั้นเนี่ยตั้งหลักใหม่แล้วกลับมามุ่งมั่นใหม่ นั่นคือเกมล่าสุดที่นอร์เวย์แพ้นะครับ จนถึงเวลานี้นะ หลังจากเกมนั้นนะครับ แพ้ออสเตรีย 5-1 เนี่ย นอร์เวย์ลงเตะ 12 เกมในทุกรายการ ชนะ 11 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลย เริ่มจากการชนะ 9 นัดรวดนะครับ 2 เกมสุดท้ายในเนชั่นส์ลีกกับสโลวีเนีย แล้วก็คาซัคสถาน ยิง 4-1 กับ 5-0 แล้วก็ 6 เกมแรกของคัดบอลโลกคราวนี้ แล้วก็เกมอุ่นเครื่อง 1 เกมกับฟินแลนด์เนี่ยชนะรวดเลย 9 นัด แล้วก็มาเสมอนิวซีแลนด์ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนที่แล้วเดือนตุลาคม แล้วก็เนี่ยมาเข้าเดือนพฤศจิกายนก็ชนะ 2 เกมปิดท้ายนะครับ ชนะเอสโตเนีย 4-1 แล้วก็บุกไปถล่ม อิตาลี 4-1 นะ นี่แหละ ตอนนี้นอร์เวย์ผลงานเรียกว่าพร้อมฟุตบอลโลกเริ่มวันพรุ่งนี้เลยก็ได้ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับเออร์ลิงฮาลันด์คือซูเปอร์สตาร์คือคนสำคัญกองหน้าวัย 25 ปีนะปัจจุบัน ยิงทั้ง 8 เกมในคัดบอลโลกคราวนี้ เยือนมอลโดวาชนะ 5-0 ยิง 1 ลูกนะครับ เยือนอิสราเอลชนะ 4-2 ยิง 1 ลูก เล่นในบ้านเจออิตาลีถล่ม 3-0 ยิงอีก 1 ลูกนะครับ ไปเยือนเอสโตเนียชนะ 1-0 ก็เป็นคนทำประตูชัย กลับมาเล่นในบ้านเจอมอลโดวาชนะ 11-1 ยิง 5 ประตูนะครับทำแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรก แล้วก็เจออิสราเอลกดไปอีก 5-0 ก็ทำแฮตทริกนะครับ เจอเอสโตเนียเกมรองสุดท้ายชนะ 4-1 ก็ยิงอีก 2 ประตู แล้วก็เกมล่าสุดไปเยือนอิตาลีก็ยิงอีก 2 ประตูชนะ 4-1 ประตูสำคัญด้วยนะ คือประตูแซงนำ 2-1 ก็เนี่ย 4 เกมแรกเขายิงเกมละประตู นับได้ 1 2 3 4 4 เกมแรกยิงนัดละประตู พอเกมที่ 5 ยิง 5 ประตูนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 9 ลูก นัดที่ 6 ยิงอีก 3 ลูกแฮตทริกเพิ่มเป็น 12 นะครับ นัดที่ 7 เจอเอสโตเนียยิงอีก 2 ลูกเป็น 14 แล้วก็นัดล่าสุดนัดที่ 8 เจออิตาลียิงอีก 2 ลูกเป็น 16 8 นัดยิงทุกเกม 16 ประตู เฉลี่ย 1 เกมยิง 2 ลูก เกมคัดบอลโลกนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โห ต้องบอกว่าฮาลันด์ชัดเจนมาก ก็นับตั้งแต่ที่แพ้ออสเตรีย 1-5 เดือนตุลาคมปีที่แล้วเกมนั้นฮาลันด์ยิงไม่ได้ แล้วอย่างนั้นอย่างที่บอกครับ 12 เกมของนอร์เวย์เนี่ยชนะ 11 เสมอ 1 ไม่แพ้เลย เขาลงเล่น 11 เกม แล้วก็ยิงทุกนัด ซึ่งรวมไปถึงเนชั่นส์ลีก 2 เกมด้วยนะครับ ที่ยิงสโลวีเนีย แล้วก็คาซัคสถาน เกมเจอคาซัคสถานก็กดแฮตทริกได้นะครับ เกมเดียวที่เขาไม่ได้ยิงในรอบ 12 เกมที่ผ่านมา คือเกมที่เสมอนิวซีแลนด์ ซึ่งฮาลันด์ไม่ได้เล่นนะครับเท่ากับว่าเขาเล่น 11 เกมหลังสุดเกมที่เขาลงเล่นให้นอร์เวย์เนี่ยยิงทุกนัดนะครับ ก็นอกจากฮาลันด์เนี่ย นอร์เวย์ของโซบัคเคน ก็ยังมีคนอื่นๆ อย่างที่บอกครับเป็นยุคทองจริงๆ รูปแบบวิธีการเล่นเนี่ยใช้สลับกัน 4-4-2 4-3-3 หน้าคู่หน้าเดี่ยวใช้สลับกัน ถ้าเล่นหน้าคู่เนี่ยเออร์ลิงฮาลันด์จะยืนคู่กับอเล็กซานเดอร์ซอลอตนะครับ คู่หูกองหน้า เล่นอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนะจะมีออสการ์บ๊อบทำเกมทางฝั่งขวา หรือว่าจะถ้ามาตินโอเดกาดฟิตเนี่ยก็จะฉีกโอเดกาดไปยืน ทางฝั่งซ้ายก็เป็นอันโตนิโอนูซาของไลป์ซิก แล้วคู่กองกลางนะครับยืนพื้นที่ซานเดอร์เบอร์เกอร์นะนักเตะจากฟูลแลมนะครับแล้วก็ถ้าโอเดกาดฟิตเนี่ยเขาเล่นกลางได้ หรือว่าขยับฉีกไปเล่นด้านขวาได้ แล้วก็จะมีตัวหมุนอย่างพาทริกเบิร์กนักเตะจากโบโดกริม แล้วก็คู่เซนเตอร์นะกองหลังเนี่ยจะยืนพื้นเลยคู่เซนเตอร์คริสโตเฟอร์อาร์เยอร์จากเบรนท์ฟอร์ดทอบิยอนเฮกเกมจากโบโลญญานะครับยูเลียนไลอาซันแบ็คขวาจากดอร์ทมุนด์ทางซ้ายก็เป็นเดวิดโมเลอร์วูฟนะครับของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สเนี่ยกองหลังนี่จะยืนพื้นที่ 4 คนนี้นะครับชัดเจน แล้วก็ในเวลานี้นะคือออยันนีลันนะครับผู้รักษาประตูจากเซบีย่าเนี่ยกองหลังจะยืนพื้นเลย ถ้าเล่นหน้าเดี่ยว ก็จะเป็นฮาลันเนี่ยปักหลักเป็น striker นะครับซอลอสจะฉีกมาทางขวา ทางซ้ายจะเป็นอันโตโนนูซาซึ่งก็จะตอบโจทย์เรื่องการลงไปช่วยเกมรับด้วยนะครับกองกลางเนี่ยก็จะโอเดกาดซันเดอร์เบอร์เกอร์แล้วก็จะ มีมอร์เทนทอสบี้ของเจนัวเฟลิกซ์ฮอนไมของบรานเบอร์เกนนะครับนอกเหนือไปจากพาทริกเบิร์กอีกคนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ในภาพรวมของนอร์เวย์เวลานี้ตัวหลักในเกมรับนะครับก็ผู้รักษาประตู ออยันนีลันกองหลังก็อย่างที่บอกครับไลเอเซนขวา เดวิดโมเลอร์วูฟซ้ายแล้วก็คริสโตเฟอร์อาร์เยอร์กับทอบิยอนเฮเกมเนี่ยคู่เซนเตอร์อันนี้จะชัดเจนมากตัวหมุนก็จะมีเลโอออสซิกาดของเจนัวนะครับเฟดิกบอลคานของโบโดกริม มาคัสพีเดอร์เซนของโตริโน่จะหมุนแต่ว่า4คนยืนพื้นชุดนี้เลย กองกลางตัวหลักจะเป็นมาร์ตินโอเดกาดกับซันเดอร์เบอร์เกอร์นะครับแต่โอเดกาดก็จะมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายหน่อย ตัวอื่นก็จะหมุนมาใช้พาทริกเบิร์กเฟลิกฮอนไม มอร์เทนทอสบี้นะครับเทโออาสการ์ดนี่จากกลาสโกเรนเจอร์สคริสเตียนทอสเวตจากซาซูโอโลคนนี้เป็นลูกชายของเอริกทอสเวตนะผู้รักษาประตูในยุคฟุตบอลโลก 94 ตัวหลักกองหน้าก็จะยืนพื้นที่ฮาลันซอลอตนูซ่าที่จะเป็นตัวรุกนะครับ ตัวหมุนก็อย่างออสการ์บ๊อบจะลงเล่นตลอดเกมล่าสุดก็ลงมายอร์เกนสตานลาเซนกองหน้าจากวูฟแฮมตันอันเดียสเชเดลุปจากเบนฟิก้านะครับเนี่ย คือตอนนี้ถือว่าเป็นยุคทองมากๆของนอร์เวย์นะครับอ่ะก็นำเอาเรื่องของนอร์เวย์มาเล่าสู่กันฟังนะครับหลายคนน่าจะคิดถึงแหละแล้วก็ด้วยผลงานของพวกเขาในยุคปัจจุบันเนี่ยนอร์เวย์ก็เป็นทีมที่น่าจับตามองมากๆยินดีอีกครั้งนะครับรอมา 28 ปีนอร์เวย์ได้ไปบอลโลกอีกสมัยหนึ่งแล้วนะฮะด้วยผลงานที่สุดยอดจริงๆชนะ 8 นัดรวดในรอบคัดเลือกเดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเขาจะยังรักษาฟอร์มที่ดีในรอบสุดท้ายได้หรือเปล่าจะไปไกลกว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ไหมนะครับในฟุตบอลโลกสมัยที่ 4 ของพวกเขานะครับนี่คือทีมไวกิ้งนอร์เวย์ครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ